คู่รักในวงการพร้อมแต่งงานแล้วค่ะ ต้องบอกว่าคู่ของโหนธนากร ล่าสุดนี้นะคะ หลายคนก็ติดตามแล้วก็คงจะทราบดีว่าเขาคบกับนางเอกสาวเจด้าสรัญญามานานถึง 7 ปีแล้วเลยค่ะ ไม่ได้หวือหวาอะไรนะคะ แต่ว่าความรักยังคงมั่นคงเหมือนเดิม ล่าสุดเปิดใจถึงเรื่องการแต่งงาน คือยังไม่ได้คุยกับผู้ใหญ่ เราคุยกันแค่2คนและคิดว่าอยากจะมีข่าวดีปี 2 ปีนี้ อยากจะมีครอบครัวแล้ว ส่วนเรื่องลูกเราก็คุยกันมา 6-7 ปี เราโต มีหน้าที่การงานมั่นคง ก็อยากจะมีสัก2คน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่หนุ่มโหนออกมาเปิดเผย ยังไงก็ขอให้มีข่าวดีเร็วๆค่ะ